ผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับก็ยังคงเป็นสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราในวันนี้ท่านแรกครับ ท่านเป็นที่ปรึกษากองทัพประชาชนและเครือข่ายปฏิรูปพลังงานไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ระวีมาชมาดลครับ สวัสดีครับครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นที่คุณหน้าคุณตาอย่างดีนะครับปัจจุบันท่านเป็นหัวหน้า ศูนย์พิทักษ์ สิทธิผู้บริโภคนะครับมูลนิธิ เพื่อผู้บริโภคครับคุณอิฐบูรณ์ อ้นวงษาครับขอบคุณครับครับเรียนเชิญวิทยากรทั้งสองท่านนั่งได้เลยครับ ครับผมอย่างที่เกริ่นไปนะครับวันนี้เป็น วันสุดท้ายแล้วนะครับในการจัดเสวนาซึ่งวันนี้จะเป็นในหัวข้อของการบริหารจัดการหรือการปฏิรูปนะครับ ปลายน้ำว่าเราจะต้องมีวิธีการหรือมีแนวทางอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ ในหัวข้อที่เรากล่าวถึงนะครับแน่นอน ในวันนี้นะครับสำหรับหัวข้อเป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับฟังแล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงนั่นหมายถึงว่าทำไมน้ำมันถึงแพงนะครับสาเหตุที่แพงเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วเมื่อแพงแล้วเนี่ยส่วนที่แพงส่วนต่างของเงินรายได้ตรงนั้นเนี่ยไปเข้ากระเป๋าใครนะครับแล้ว ปัญหา ของการแพงนั้นใครได้รับประโยชน์นะครับซึ่งวันนี้ประเด็นนี้สำคัญทีเดียวผมขออนุญาตที่จะให้ทางคุณอิฐบูรณ์นะครับช่วยกรุณาขยายความหรือบอกถึงรายละเอียดว่าทำไมน้ำมันแพงแล้วแพงแล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์ครับเรียนเชิญครับ
ถามง่ายนะแต่ตอบก็บิดๆยากๆกำกึ่งๆเหมือนกันนะ
ครับ ครับผม ถึงต้องเชิญผู้รู้อย่างคุณอิฐบูรณ์มาช่วยครับ
ทำไมน้ำมันราคาแพง
ครับ
เวลาน้ำมันปรับขึ้นราคานี่นะก็มักจะอ้างว่าตลาด น้ำมันที่ดูไบมีการปรับขึ้นราคาตอนนี้ยูเครนมันรบกันตอนนี้ซีเรียมันรบกันก็เลยมีผลทำให้ราคาดิบน้ำมันดิบในตลาดโลก มีการปรับราคาทำให้ราคาน้ำมันประเทศไทยจึงต้องปรับราคาขึ้น
ครับ
อันนี้เราฟังอย่างนี้มาโดยตลอดใช่ไหมล่ะ การสื่อสารแบบนี้เพื่อที่จะทำให้พวกเราเข้าใจว่า ราคาน้ำมันของประเทศไทยเนี่ยราคาขายปลีกน้ำมันสำเร็จรูปของประเทศไทยเนี่ยมีการปรับขึ้นลงตามกลไกราคาของตลาดโลก ใช่ไหมเขาพยายามทำความเข้าใจอย่างนั้นแต่ข้อเท็จจริงที่อยากจะเรียนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับว่า เอาพูดถึงสิ่งที่เรามีก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งประเทศไทยเนี่ยมีการผลิตน้ำมันดิบ ได้นะฮะทั้งจากในทะเลและในบนบกเนี่ยอยู่ราวๆ 150,000 บาร์เรลต่อวันตัวเลขกลมๆนะครับ แล้วก็มีการผลิต condensate คือก๊าซธรรมชาติเหลวซึ่งเอามาเข้าโรงกลั่น ผลิตเป็นน้ำมันสำเร็จรูปได้เช่นกันเนี่ยอีกราวๆ 70,000 ถึง 80,000 บาร์เรลต่อวัน รวมแล้ว2ตัวนี้ก็อยู่ราวๆสัก 230,000 บาร์เรลต่อวัน นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่ง นะฮะ แต่ทีเนี้ยที่เขาบอกว่าน้ำมันของเราเนี่ยอย่าไปใส่ใจเลยว่าเราจะผลิตได้เท่าไหร่เพราะเราต้องมีการนำเข้าน้ำมันดิบ มาเพิ่มเติม อีกราวๆวันละ 800,000 บาร์เรลต่อวัน ตัวเลขจะเป็นกลมๆแบบเนี้ย 800,000 บาร์เรลต่อวันเป็นน้ำมันดิบ คำถามก็คือว่าแล้วน้ำมัน ดิบของประเทศไทยอีก 200,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ยมันไม่ช่วยทำให้ลดทอน ราคาโครงสร้างของต้นทุนน้ำมันดิบที่เอามากลั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูปเลยเหรอ
ครับ
ใช่ไหมมันน่าจะลดทอนบ้างสิ ผมก็ตอบได้อยู่ประเด็นเดียวนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบที่ขุดขึ้นมาได้ในประเทศไทยหรือน้ำมันดิบที่ไปเอามาจากซาอุจากตะวันออกกลางเนี่ย ล้วนแล้วแต่ มาขายให้คนไทยขายให้โรงกลั่นเนี่ยในราคาเดียวกันคือเป็นราคาเสมือนว่ามีการนำเข้าจากตะวันออกกลาง
ครับ
บวกกับราคาขนส่งจากตะวันออกกลางมายังประเทศไทยอันนี้เป็นไปตามโครงสร้างราคาที่ถูกกำหนดไว้ตามพรบปิโตรเลียมครับ
ครับ
ดังนั้นที่มีการพูดเล่นๆล้อกันเล่นๆแต่เอาจริงนะ บอกว่าวันนี้โรงกลั่นน้ำมันบางจาก นำเข้ามาจากแหล่งน้ำมันไหนเขาก็จะบอกว่าโรงกลั่นน้ำมันบางจากนำเข้ามาจากแหล่งลานกระบือ
ครับ
นะราคาตลาดโลกที่ลานกระบือเพราะว่าราคาตลาดโลกที่ลานกระบือกับราคาตลาดโลกที่ตะวันออกกลางในตามกฎหมายพรบปิโตรเลียมเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ทำให้โครงสร้างของราคาชั้นแรกนะฮะหมายถึงว่าต้นทุนน้ำมันดิบเนี่ยแพงขึ้นจากตัวนี้อันตัวที่หนึ่งส่วนที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ทีนี้พอเข้าโรงกลั่นเอาน้ำมันดิบมาเข้าโรงกลั่นแล้วมาเป็นน้ำมันแปรมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูป มันแพงอย่างไรอีก นะครับ ราคาน้ำมันสำเร็จรูป ที่เข้าออกจากโรงกลั่นในเมืองไทย ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรามีโรงกลั่นตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่จังหวัดชลบุรีจังหวัดระยอง แล้วก็ที่บางจากนี่นะฮะเพิ่งระเบิดไปแมปนี่นะฮะ
ครับ
ผลิตน้ำมันเนี่ยนะฮะกำลังการกลั่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขกลมๆนะ1ล้านบาร์เรลต่อวันทำจริงมันคือ1,100,000 บาร์เรลต่อวันแต่เอาที่ตัวเลขกลมๆคือ1ล้านบาร์เรลต่อวัน ดังนั้นไอ้ที่เรียกว่ามีการนำเข้าน้ำมันดิบมาเนี่ย800,000 บาร์เรลต่อวันจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดบวกกับน้ำมันดิบที่มีอยู่ในประเทศไทยอีก
ครับ ครับ 200,000
200,000 รวมเป็น1ล้านบาร์เรลต่อวันนั่นหมายความว่าการนำเข้าน้ำมันดิบมาเนี่ยนำเข้ามาตามกำลังการกลั่นของโรงกลั่นที่มีอยู่ทั้งหมดของประเทศไทย
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันดันไปมีนโยบายประหลาดเขาเรียกว่านโยบายเพื่อ จูงใจ ให้มีการตั้ง จูงใจให้มีการตั้งโรงกลั่นในประเทศไทย ก็คือว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่จะขายในประเทศไทยเนี่ยหนึ่ง ให้ขายในเสมือนว่าเป็นราคาของประเทศสิงคโปร์ตลาดสิงคโปร์ที่เราเรียกว่าราคาอิงสิงคโปร์ สอง ให้บวกราคาพรีเมียม นะฮะพรีเมียมคืออะไรคือบวกค่าขนส่ง เสมือนว่าส่งมาจาก คลังน้ำมันที่ประเทศสิงคโปร์ส่งมาที่โรงกลั่น
ครับ
ที่ประเทศไทยส่งมาที่ตลาดประเทศไทย
ครับ
ค่าขนส่งนะฮะเหมือนกับคุณใส่เรือมาก็คิดค่าขนส่งมา แล้วก็มีค่าประกันภัย
ครับ
ค่าความสูญเสียระหว่างทาง
ครับ
ซึ่งไอ้โครงสร้างตัวนี้มันไม่มีจริง นะฮะพอไม่เป็นจริงอันนี้แหละเป็นราคาที่เกินความเป็นจริงอันนี้ก็ถูกบวกอยู่ในโครงสร้างราคาน้ำมันของประเทศไทย นะรวมทั้งหมดในส่วนที่ผมเรียกมาไม่ว่าจะเป็นส่วนที่มาบวกจากน้ำมันดิบหรือบวกจากไอ้แรงจูงใจที่มาแปลเป็นน้ำมันสำเร็จรูปให้โรงกลั่นแล้วเนี่ยส่วนนี้รวมทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนต้นทุน ราคาขายหน้าโรงกลั่น ซึ่งกินพื้นที่ของโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ย ขายปลีกสำเร็จรูปเนี่ยประมาณ 60-70% อีก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 30% คือกองทุนน้ำมัน
ครับ
และภาษี นะมีตั้งแต่กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงภาษีสรรพสามิต แล้วก็แวต 7% รวมทั้งหมดเนี่ยทำให้โครงสร้างราคาน้ำมันของประเทศไทยเนี่ยมีราคาที่สูงผิดปกติถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นอย่างเช่นประเทศอเมริกาเนี่ยหลายๆรัฐขายราคาเบนซิน 95 อยู่ราวๆสัก 29 บาทไม่ถึง 30 บาท
ครับ
แต่ที่เราชอบมาเปรียบเทียบอยู่ในขณะนี้เพราะมันใกล้ตัวที่สุดแล้วก็คนบ้านเราเอาไปซื้อแอบไปซื้อกันใช้กันเยอะก็คือน้ำมันที่ประเทศมาเลเซียเบนซิน
ครับ
95 เขาขายตอนนี้อยู่ที่ราคา 21 บาทแล้วก็ดีเซลขายอยู่ที่ 20 บาทครับ
ครับผม อันนี้คือ ปัญหาแรกใช่ไหมครับในเรื่องของต้นทุนราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นซึ่งเราอิง จากประเทศสิงคโปร์
คือหนึ่งโดยสรุป
ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ตัววัตถุดิบที่เอามากลั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือจะต่างชาติเป็นราคาเดียวกันหมดไม่มีลดทอนว่าอันนี้น้ำมันดิบของไทยสัญชาติไทยหรือขุดในพื้นที่ไทยแล้วจะลดเป็นสัดส่วนของไทยไม่มี
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ อ๋อ ครับครับ
อันนี้จะถูกบวกเข้าไปเป็นต้นทุนในการผลิตของน้ำมันสำเร็จรูปแล้ว
ซึ่งเป็นต้นทุนเทียมถูกไหมครับ
เป็นต้นทุนเทียมถูกต้องนะฮะอย่างเช่นว่าน้ำมันที่แหล่งสิริกิติ์เนี่ยมันมีต้นทุนแบบค่าแรงแบบคนไทยอ่ะไม่ใช่ค่าแรงแบบตะวันออกกลางหรือแบบของฝรั่ง
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ดังนั้นต้นทุนจะต่างกันเพราะฉะนั้น คนที่ได้ประโยชน์ก็จะมีอยู่ตรงนี้
ครับ
ในการกินส่วนต่างของราคาที่ เสมือนจริงเสมือนว่ามีจริงอยู่นะครับ
ครับ แล้วนอกจากปัญหานี้ที่ส่งผลกระทบให้ราคาแพงแล้วยังคงมีปัญหาอื่นอีกไหมครับ
ปัญหาอื่นอีกที่สำคัญถามว่าโครงสร้างราคาน้ำมันสำเร็จรูปแบบนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ
พอไปถามบริษัทปตท.
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้กำหนด
ครับ
เราก็เลยเข้าคำตอบจริงปตท.ไม่ได้โกหกเรา
ครับ
ปตท.ไม่ได้ไปเป็นผู้กำหนดเราก็เลยไปค้นต่อมาว่าแล้วใครเป็นผู้กำหนดล่ะ ปรากฏว่าพอไปค้นเอาที่ว่าอัปเดตที่สุดปลายทางที่สุดแล้วเนี่ยมันเริ่มสตาร์ทเมื่อปี 2545
ครับ
นะฮะ 45 เนี่ยมีการจัดตั้งกระทรวงพลังงานขึ้นมานะครับกระทรวงพลังงานขึ้นมาแล้วปี 2546 เนี่ยมีการจัดตั้ง2องค์กรผมเรียกว่าองค์กรแขวนลอยแล้วกัน
ครับ
นะครับ 4546 เนี่ยปี 2545 นอกจากมีการจัดตั้งกระทรวงพลังงานแล้วในปีเดียวกันเนี่ย คุณทักษิณนะยังมีการจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง. ซึ่งตอนนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการติดตามเรื่อง ติดตามนโยบายที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเป็นผู้ออกแบบไว้มีหน้าที่แค่นี้เองนะฮะ จนปี 46 ออกแบบ จัดตั้งองค์กรแขวนลอยขึ้นมาอีกองค์กรหนึ่งก็คือสถาบันบริหารกองทุนพลังงานนะหรือสบง.เป็นองค์การมหาชนก็ตั้งขึ้นมาสมัยคุณทักษิณตอนนั้นเราก็ยังงงๆว่าเขาตั้งขึ้นมาทำไม2องค์กรตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติและกระทรวงพลังงานตามลำดับ มาเฉลยในปี 2547 คุณทักษิณอาศัยพระราชกำหนดป้องกันการผูกการขาดแคลน น้ำมันเชื้อเพลิงนะ 2516 ประกาศจัดตั้งกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นมาผมเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นของคุณทักษิณหรือยุคทักษิณ เพราะว่าแต่ก่อนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็มีเวอร์ชั่นอื่นๆอยู่แล้วนะแต่ก่อนมีอยู่แล้วมีเงินไหลเวียนอยู่วันละ 20,000 30,000 ล้านบาทเนี่ยแต่เงินดังกล่าวของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในยุคดั้งเดิมเนี่ย เงินนั้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงการคลัง แต่พอมาถึงยุคคุณทักษิณจัดตั้งขึ้นมาในปี 47 เนี่ย
ครับ
เขาโยกเงินกับหรือกระปุกออมสินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ประชาชนช่วยกันหยอดใส่ผ่านทางค่าน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ครับ
โยกกระปุกออมสินทั้งก้อนเนี่ยไอหมูเนี่ยตัวนี้ทั้งตัว เอาจากออกจากกระทรวงการคลังมาอยู่ที่สถาบันกองทุนพลังงานหรือสบง.องค์การมหาชนตัวนี้
ครับ
ทำให้กระทรวงการคลังเนี่ยหมดอำนาจในการที่จะเป็นผู้ถือบัญชีตัวนี้ แล้วคนสั่งจ่ายคือใคร คนสั่งจ่ายก็คือคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานฮะ
ครับ
คณะกรรมการตัวนี้ใครเป็นประธาน ประธานก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ครับ
คนที่เป็นคนสั่งจ่ายรายย่อยออกมาคือใครฮะเป็นระดับอธิบดีนะครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
ครับ
ก็คือสรุปง่ายๆว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกองทุน น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
อยู่ภายใต้กลไกของกระทรวงพลังงานเป็นผู้กำกับดูแลทั้งสิ้นไม่ใช่กระทรวงการคลังหรือระบบรัฐสภาอีกต่อไปและตัวนี้แหละที่ทำให้โครงสร้างน้ำมันในส่วนของภาษีกับเรื่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีความประหลาด
ครับ
อยู่หลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาและทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันแพงอยู่ในขณะนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเบนซิน
ครับ
95 เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ลิตรละ10 บาท ถ้าสมมติว่าถ้าเราตัดไอ้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงออกไปเนี่ย10 บาทเนี่ยราคาเบนซิน 95 ที่อยู่ที่ลิตรละ 48-49 บาทอยู่ในขณะนี้ก็จะหายออกไปทันที 10 บาทบวกแวต 7% นะอย่าลืมนะฮะมันมีแวตบวกอีก
ครับ
7% แวต 7% ก็จะพ่วงหายไปด้วย แล้วไอ้ภาระกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในทราบไหมฮะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนอกจากจะเอาไปชดเชยราคาก๊าซหุงต้มเพื่อชดเชยการใช้ก๊าซ
ครับ
LPG ของภาคปิโตรเคมีแล้วนี่นะฮะ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงยังใช้เป็นงบประมาณในการบริหารงานของหน่วยงานต่างๆในกระทรวงพลังงานและสถาบันบริหารกองทุนพลังงานด้วย
ครับ
ก็กลายเป็นว่าพี่น้องประชาชนที่จ่ายค่าน้ำมันและจ่ายเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในขณะนี้พี่น้องกำลังจ่ายเงินเลี้ยงดูบรรดาข้าราชการและก็องค์การมหาชนเหล่านี้ครับอันนี้ก็เป็นภาระที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้
ครับ ก็เท่ากับว่านะครับ ในส่วนของการชดเชยราคาก๊าซหุงต้มก็ พวกเราทุกคนก็มีส่วนที่ใช้คำว่าอุ้มได้ไหมครับที่จะไปอุ้มหรือว่าใช้คำว่าอะไรถึงจะเหมาะสมดีครับ
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังถกเถียงทั้งรอบด้านเลยในเรื่องของก๊าซหุงต้มหรือก๊าซ LPG
ครับ ครับ ครับ
เรียนให้พี่น้องทราบอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นความรู้โดยพร้อมๆกัน
ครับ
ก๊าซหุงต้มเนี่ยสามารถผลิตได้มาจาก2ทางด้วยกัน
ครับ
คือผลิตจากทางน้ำมันดิบผ่านทางโรงกลั่นน้ำมันก็ได้
ครับ
หรือจะใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทย นะฮะ
ครับ
ใส่ลงแยกก๊าซผลิตออกมาแยกก๊าซออกมาแล้วเอามาผสมกันทีหลังก็ได้ออกมาเป็นก๊าซหุงต้มก็ได้เช่นกัน
ครับ ครับผม
สรุปว่าผลิตได้2ทาง
ครับ
และในขณะนี้ตัวเลขกลมๆนี้นะฮะ ผลิตจากโรงแยกก๊าซก๊าซ LPG ผลิตจากโรงแยกก๊าซเนี่ยตัวเลขในขณะนี้ทั้งหมด6โรงเนี่ยได้ที่4ล้านกิโลกรัมต่อปี
ครับ ดีแล้วครับ
จากโรงกลั่นน้ำมันได้ที่2ล้านกิโลกรัมต่อปี
ครับ
รวมแล้วทั้งสองส่วนเนี่ยประเทศไทยสามารถผลิตก๊าซ LPG ได้ที่6 ล้านกิโลกรัมต่อปี
กลาง ครับ
ภาคครัวเรือนใช้อยู่ที่3ล้านกิโลกรัมต่อปีอาจจะเบียดขึ้นนิดหน่อยนะ 3ล้าน1เนี่ย3ล้านกิโลกรัมต่อปี
ครับ ครับ
ภาครถยนต์ใช้อยู่ที่ราวๆ1ล้านกิโลกรัมต่อปี
ครับ
ภาคอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยใช้ไม่ถึง1ล้านประมาณ800,000 กิโลกรัม
ครับ
แต่อีกภาคหนึ่งครับเป็นภาคตัวใหญ่มาก มีปตท.เข้าไปถือครองใช้อยู่เนี่ยราวๆ 40% ภาคนั้นคือภาคที่เรียกว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีหรืออุตสาหกรรมผลิตเม็ดพลาสติกหรือใยสังเคราะห์
ครับ
ใช้ก๊าซหุงต้มเนี่ย ล้ำหน้าภาคครัวเรือนไปแล้วนะแต่ก่อนเบียดเบียดกันอยู่นะฮะเท่ากับ3ล้านกิโลกรัมแต่ตอนนี้กำลังไต่ไปถึง3ล้าน2
ครับ
3ล้าน3เข้าไปแล้วก็คือมากกว่าภาคครัวเรือน
ครับผม ครับ
ดังนั้น ถ้าให้ก๊าซ LPG ใช้กับประชาชนเนี่ยมันจะพอ
ครับ
6ล้านกิโลกรัมประชาชนใช้เท่าไหร่นะฮะ3 ล้าน
3 ล้านครับ
บวกกับภาครถยนต์อีก1ล้าน4 ล้านยังเหลืออยู่
4 ล้าน ครับ
แต่ปรากฏว่าสมัยคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ตอนปี 2551 เนี่ย ดันไปมีมติครม.ออกมาว่าให้ภาคปิโตรเคมีเนี่ยได้เข้ามาใช้ก๊าซ LPG ที่ผลิตในประเทศเป็นลำดับแรกร่วมกับภาคครัวเรือนก่อน
ครับ
นะครับที่เหลือจึงให้ภาคอื่นเขาได้ใช้
ครับ
หากไม่พอให้นำเข้า
ครับ
แล้วก็ให้จ่ายเงินชดเชยไปประเด็นคืออย่างนี้ครับว่า ปิโตรเคมีเนี่ยเมื่อไม่พอเนี่ยปิโตรเคมีรับภาระในการจ่ายเงินชดเชยเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ย
ครับ
เพียงแค่1บาทต่อกิโลกรัมในขณะที่เขาใช้เกินกว่า3 ล้านกิโลกรัมนั่นหมายความว่าปีหนึ่งเขาจ่ายเงินแค่
3 ล้าน2
เท่าไหร่ฮะ3ล้านบาท
3 ครับ
นะง่ายๆนะ3ล้านกิโลกรัมก็คือ3ล้านบาทแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ภาคครัวเรือนตอนนี้นะฮะถูกเก็บบวกเข้าไปแล้วร่วม3ถึง4บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยนะฮะคนที่ไม่มีรายได้ถูกเก็บ4บาทใช้3ล้านกิโลกรัมก็คือเราจ่ายร่วมกันเนี่ย12ล้านบาท ไอ้ที่เราเคยได้ยินว่าใครใช้มากต้องรับภาระมาก ใครใช้น้อยกว่าก็รับภาระไปตามสัดส่วนในเรื่องของก๊าซ LPG ไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับ
ครับ
ตอนนี้มันมีการอุ้มชูให้การใช้ก๊าซ LPG เนี่ยเอาให้ปิโตรเคมีโดยมีข้ออ้างว่าปิโตรเคมีเอาก๊าซ LPG ไปทำมูลค่าเพิ่มได้มากกว่าการที่ปล่อยให้พี่น้องประชาชนเอาก๊าซมาเผาเป็นต้มน้ำหรือทำไข่ต้มทำไข่พะโล้แค่นั้น
ครับ
อันนี้มันเป็นหลักการที่มันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเมื่อก๊าซไม่พอ
ครับ
นะปิโตรเคมีใช้เพิ่มโรงแยกก๊าซไม่ทำเพิ่มเกิดภาวะ LPG ไม่พอ
ครับ
ประชาชนเป็นคนรับผิดชอบจ่ายเงินเข้ากองทุนเอาเงินกองทุนน้ำมันมาจ่ายปิโตรเคมีจ่ายเพียงแค่1บาทอันนี้แหละคือเป็นตัวปัญหาที่ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเงินกองทุนน้ำมันขาดแคลนอยู่ในขณะนี้ฮะติดลบอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับผมขออนุญาตทำความเข้าใจเพิ่มเติมนิดนึงเกรงว่าผมจะเข้าใจไม่ถูกต้องนะครับก็คือในส่วนของ
ครับ
ก๊าซหุงต้มหรือ LPG นะครับเมื่อสักครู่คุณอิฐบูรณ์ได้กรุณาขยายความว่าภาคครัวเรือนเนี่ยใช้ประมาณ3ล้านนะครับแล้วปัจจุบันนี้ภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยใช้ประมาณ3ล้าน2ซึ่งสัดส่วนเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าภาคครัวเรือนแต่ในทางเรื่องราคาว่าส่วนต่างของราคาที่ภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ซื้อได้เนี่ยถูกกว่าภาคครัวเรือนไหมครับหรือว่าตรงนี้มีข้อมูลอย่างไรครับ
ก็ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็พยายามจะเสาะหาไอ้ตัวราคาซื้อขายกัน
ครับ
เนื่องจากภาคปิโตรเคมีเนี่ย 40% เนี่ยเป็นบริษัทลูกของบริษัทปตท.
ครับ ป ตทครับผมครับ
จำกัดมหาชน ดังนั้นการซื้อก๊าซ LPG กับจากโรงแยกก๊าซโรงแยกก๊าซนี่เป็นของใครฮะก็เป็นของปตท.
ครับ ของ ครับผม
มันก็กลายสภาพเป็นว่าแม่กับลูกซื้อขายกัน
อัดยายซื้อขนมยาย
แม่กับลูกซื้อขายกัน
ครับ ครับ
ถ้าปตท.ตั้งราคาแพง
ครับ
ปตท.ก็มีรายได้เยอะจากบริษัทลูกของตัวเอง
ครับ
ก็ไม่ได้เสียหายประการใด
ครับผม
นะหรือปตท.ตั้งราคาถูก ก็ทำให้ปิโตรเคมีได้ลดคอสของตัวเองสามารถทำกำไรจากการขายไอ้สิ่งที่ตัวเองแปรสภาพแล้วได้มีกำไรเพิ่มขึ้นก็มีแต่
ครับ
win กับ win
ครับผม
สิ่งที่เรารับทราบจากการสอบถามทางเอกสารและจากการโต้ตอบบทสัมภาษณ์ของ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานในรัฐสภาเนี่ย ที่ผมติดตามตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ เขาบอกอยู่ที่ราวๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
พอดีมันไม่ได้จับตัวเลขนี้มานานเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก19 บาทนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
19 บาทนะ 19 บาท
ประมาณ ครับ
ต่อลิตรนะ LPG ต่อลิตรนะฮะ
ครับ ต่อกิโลครับอืมครับ
ต่อกิโลแต่ถ้าเป็นภาคครัวเรือนเนี่ยเขาจะสตาร์ทแบบนี้นะฮะต้นทุนเนี่ยอยู่ที่โรงแยกก๊าซเนี่ยเก็บที่10 บาท
ครับ
แต่เขาไม่ได้มองว่าเราถูกเก็บกองทุนน้ำมันอะไรต่างๆเพิ่มคือเขาพยายามจะแยกส่วนแต่กองทุนน้ำมันเนี่ยเมื่อเก็บจากเราไปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็เอาไปจ่ายย้อนกลับไปที่ปตท.อยู่ดี
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ปตท.ได้อยู่นั่นแหละฮะ
ครับผม
อันนี้คือประเด็นแต่ว่าเมื่อดูท้ายสุดของราคาค้าปลีกท้ายที่สุดที่ประชาชนกำลังถูกปรับขึ้นไปอยู่ในขณะนี้ก็คืออยู่ที่24 บาท
ครับ
82 สตางค์ต่อกิโลกรัมเนี่ย แล้วเมื่อไปเทียบกับคอสที่เขาอ้างว่าเป็นตัวเลขจริงๆนะอยู่ที่22
ครับ
บาทเนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยกำลังจะถูกขายบังคับขาย LPG เนี่ย
ครับ
ในราคาที่สูงกว่าภาคปิโตรเคมีเขาซื้อใช้กันเองแล้วนะฮะ
อื
หมายถึงว่าจะเอาราคาเต็มๆที่เขากล่าวอ้างว่าปิโตรเคมีใช้อยู่ที่22
ม ครับ อ๋อ
บาทในตอนนี้ไม่เอา19
ครับ
บาทนะ
อ๋อครับ
22 บาทตอนนี้ประชาชนกำลังจะจ่ายแพงกว่าปิโตรเคมีแล้ว
อ๋อโอเคก็คือเรื่องตัวเลขอาจจะ
นะครับ
เรายังไม่ชัดเจนในตัวเลขแต่เอาหลักการนะครับเท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าเราเก็บเงินเข้ากองทุนไปเนี่ยนะครับกองทุนน้ำมันเพื่ออุ้มราคาก๊าซหุงต้มให้กับธุรกิจปิโตรเคมีนั่นคือหนึ่งเรื่องนะครับกับเรื่องที่สองคือธุรกิจปิโตรเคมีซื้อก๊าซหุงต้มถูกกว่าที่ราคาประชาชนใช้นะครับแต่จะถูกกว่าเท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวคงต้องไปหาค้นคว้าตัวเลขมาเพื่อมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่โดยหลักการเนี่ยแน่นอนครับว่าวันนี้ กองทุนน้ำมันเราอุ้มนะครับอุ้มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับไม่ทราบทางคุณหมอมีประเด็นใดที่จะเสริมในเรื่องปัญหาของน้ำมันแพงแล้วแพงแล้วเนี่ยส่วนผลประโยชน์ไปตกอยู่ที่ใครนะครับมีประเด็นอื่นหรืออย่างไรไหมครับที่ทำให้ผลประโยชน์นั้นหรือว่าปัญหาน้ำมันแพงขึ้นครับเชิญครับ
ใน30วันนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังคุยเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องว่าเราจะปฏิรูประบบพลังงานอย่างไร ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของปลายน้ำนะครับเป็นเรื่องปลายน้ำเพราะฉะนั้น จากปัญหาที่ว่าน้ำมันแพงเพราะอะไรเนี่ยมันก็จะมีประเด็นปลีกย่อยแต่ว่าเรื่องหลักๆเนี่ยคุณอิทธิบูลได้พูดไปหมดแล้ว ทีนี้ผมจะช่วยสรุปให้คือว่าแล้วเราจะแก้อย่างไรให้ชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็คือสิ่งแรกนะครับคือต้องทำการยกเลิกกองทุนน้ำมัน
ครับ
นะฮะนโยบายของเราคือตัดสินใจยกเลิกกองทุนน้ำมันทั้งหมด ผมขอทบทวนว่า จุดมุ่งหมายง่ายๆตั้งกองทุนน้ำมันขึ้นมาเพราะอะไร เพราะรัฐบาลคิดว่าตั้งกองทุนน้ำมันนี้เพื่อที่จะเก็บเงินเข้ากองทุนในภาวะที่น้ำมันถูก ถ้าน้ำมันมันถูกก็เก็บเงินไปไว้ในกองทุน
ครับ
ถ้าน้ำมันแพงก็เอาเงินจากกองทุนมาช่วยจ่ายให้จะได้รักษาสภาวะของราคาน้ำมัน
ครับ
ให้พยายามอย่าสวิงมาก เพื่อที่จะทำให้ค่าครองชีพไม่สูงขึ้นหรือไม่ ต่ำลงไม่เดือดร้อนมากเกินไปตัวอย่างเช่นเห็นชัดๆนะฮะก็คือน้ำมันดีเซลเห็นไหมครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้จะคงอยู่ที่30 บาทน้ำมันขึ้นรัฐบาลก็ ถ้าน้ำมันตลาดโลกขึ้นราคา ก็ทำการเก็บเงินกองทุนเยอะ นะฮะ ไม่ใช่ครับแล้วก็เอาเงินกองทุนที่มีอยู่ในกองทุนเนี่ยมาจ่าย
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาน้ำมันลงก็จะเพิ่งลงก่อนก็คงไว้เท่าเดิมก่อนถูกไหมฮะแล้วก็เก็บเงินจากราคาลิตรละ30
ครับ
บาทเนี่ยกลับเข้าคืนไว้ในกองทุนนี่คือเป้าหมายแรก
ครับ
แต่จากเป้าหมายแรกเนี่ยมาได้เกิดปัญหาขึ้นที่เห็นชัดๆนะครับก็คือการที่เอาเงินกองทุนเนี่ยไปอุ้มแก๊ส LPG
ครับ
แล้วมันจะอุ้มน้อยๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะจากอันนี้คือข้อมูลจริงก็คือว่า กระทรวงนี่กำหนด ราคาที่หน้าแท้งไม่ใช่หน้าคลัง
ครับ
LPG อยู่ที่ประมาณ17 บาทกว่าคือเขาคุมราคาไว้ที่17 บาทกว่า จากนั้น คำถามว่าแก๊ส LPG มาจากที่ไหน คุณอิทธิบูลได้บอกแล้วครับอันแรกก็มาจาก แก๊สในอ่าวไทยแล้วแยกออกมา
ครับ
อันนี้ต้นทุนถูกที่สุดที่เขารายงานนะครับไอ้ต้นทุนของจริงมันแพงกว่าปกติอยู่แล้วแต่ว่าเอาที่เขารายงานได้คือประมาณ19 บาท
ครับ
ต่อไปคือ แก๊ส LPG ที่มาจากการกลั่นน้ำมันมันก็มีแก๊ส LPG มานี่สูงขึ้นหน่อยประมาณ21 บาท เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยก็เอาเงินกองทุนน้ำมัน เข้าไปชดให้กับแก๊สที่มาจากโรงกลั่นน้ำมัน21ลบ17ก็ชดไป4 บาท
ครับอ๋อ
จริงคือ3 บาทกว่านะครับมันของมันมีเศษ
ครับ อ่าครับ
ก็ชดให้มาเหลือ17 บาทกว่าไอจากโรงแยกแก๊สก็ชดน้อยหน่อย นะฮะก็ชดประมาณ2 บาท
2 บาทกว่า
กว่าเพื่อมาให้เหลือราคา17
ครับ
บาทที่หน้าคลัง
ครับ
LPG
อืมครับ
แต่ที่มีปัญหาชัดเจนก็คือว่า แก๊ส LPG ในประเทศไม่พอใช้
ครับ
ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ปรากฏว่าเวลานำเข้าเนี่ยผู้ที่มีอำนาจอนุมัติจ่ายเงินกองทุนน้ำมัน ชดเชยให้กับปตท.ซึ่งปตท.ผูกขาดการนำเข้าแก๊สถูกไหมครับ
ครับ
การสั่งน้ำมันการเข้าน้ำมันเนี่ยผูกขาดเจ้าเดียว ดังนั้นเนี่ยในรายงานที่เราได้รับตอนที่มาถกกับกระทรวงเนี่ยก็มีหลักฐานให้เราเพียบเลย
ครับ
หลายใบ ที่ระบุว่าชื่อเรือนี้ น้ำมันแก๊สเข้ามากี่ตัน ปรากฏว่าบางลำเนี่ย รัฐบาลเนี่ยครับชดเชยถึง18 บาท
ครับ
มัน18เนี่ยไปบวกกับ ราคาที่เขาตั้งว่าต้อง17 บาทกว่าในราคาที่คลังเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นแสดงว่าปตท.นำเข้าถึงราคาที่ปตท.นำเข้ามาเนี่ย35 บาท
ครับ
นี่คือการที่แสดงชัดเจนว่าฉ้อฉล
อืมครับ
และเป็นการเอาเงินกองทุนน้ำมันเนี่ยมหาศาล ไปอุ้มแก๊ส LPG
ครับ
คงนึกออกนะครับอันนี้คือเหตุผลรูปธรรมที่ชัดที่สุด ส่วนเหตุผลอื่นก็มีอีกหลายเรื่องนะฮะซึ่งถ้าอธิบายละเอียดแค่นี้พวกเราก็คงชักจะงงแล้วฮะ
ครับ
นะก็สรุปว่ามีการเอาเงินกองทุนไปชดเชยเพื่อให้ราคาแก๊สมาอยู่ที่17 บาทที่หน้าคลังแต่เวลาขายเรามันก็จะมีค่าขนส่งค่าการตลาด
ครับ ครับ
ค่าอะไรเยอะแยะหมดในสุดแก๊สปัจจุบันนี้ LPG เราก็อยู่ที่